หน้าสดแบบธรรมชาติ เพราะว่าเข้าธีมธรรมชาติหน่อย เขาบอกโปรดระวังสัตว์เลื้อยคลานนะ ชิบหายแล้วปิดประตูก่อน ปลาที่นี่เป็นมังสวิรัติทุกคน กินแต่ปลากับกล้วย ตอนนี้เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านดอกเกลือ เอ้ย หมู่บ้านบ่อเกลือ <laughs> คือตอนนี้เราแยกไม่ถูกว่าเราอยู่ในเมฆหรือเราอยู่กับฝน ยังยิงยาปากกระเป๋ายิ่งฉุบ ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นก็มาที่นี่ได้ เป็นญี่ปุ่น 2 3 4 5 ได้หมดเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่บน ถนนหมายเลข3นะคะ เพราะว่ามันเป็น viewpoint หลักเลยว่าทุกคนมาน่านต้องมาที่นี่ ถนนหมายเลข3เนี่ยคือตอนแรกอะเราไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นหมายเลข3จริงๆอะพอเรามาถึงปุ๊บมองด้วยตาคือมันเป็นเลข3จริงๆเว้ยทุกคน แล้วมันก็เป็นแบบถนนลงมาโค้งๆเป็น curve อะทุกคน แล้วมันต้องเป็นจุดที่ทุกคนมาถ่ายรูป จอดรถถ่ายรูป ดูดิ แล้วก็มีหลักกม.ด้วย เขาเขียนว่า ถนนเลข3ถ้ามีโอกาสต้องมาให้ได้นะรู้ปะถ้ามาน่านต้องมานะรู้ปะถ้าไม่มาคือไม่ถึงนะ เราคิดว่าอย่างนั้นเพราะครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ถึงเพราะเราไม่ได้มาที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ริมธาร อยู่หน้าวิลล่าของเรา เอาง่ายๆคือตอนนี้ เราข้ามจากเสมอดาว มาสวาเรียบร้อยแล้ว วินกบิน มีทั้งนกบิน <laughs> มีทั้งฝูงวัวอยู่ตรงข้าม ลูกวัว พ่อแม่วัวคือร้องกันเล่นกันแบบ เสียงดังอะ่ะ เพราะมันสงบมากอะ่ะ สงบจริงๆ ก็คือเหมือนตั้งแต่ลงเสมอดาวมา เข้าเมือง เลาะเลาะเลาะขึ้นนู่นขึ้นนี่คือมันก็จะเป็นทางที่ขึ้นเขาค่อนข้างเยอะเว้ย เยอะมากๆ ก็เลยแอบเมาเพื่อนก็เมาอ้วกไปหนึ่ง จนมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าแบบ คุ้มค่ามากเลยรีสอร์ทมันดูดีมากทุกคน มันชิลมาก อยู่คืนเดียวเสียดายอะอยู่ได้แค่คืนเดียวอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดภายในหนึ่งคืนนี้ ทุกคนตรงนี้เป็น โต๊ะกินข้าวของเราทั้งตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นรังนก มันเป็นรังนกใหญ่ ส่วนนั้นเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ยังไม่ค่อยหนาวเลยนะ อากาศกำลังพอดี ไม่ร้อนไม่หนาว หนึ่ง อ่างอาบน้ำเขาบอกว่าเขามีบริการตีฟองฟรี1ครั้ง ถ้าครั้งที่2เขาเพิ่มครั้งละ200บาท จะตีตอนไหนก็ได้บอกเขาได้เลย อาหารจะรับตอนไหนก็ได้บอกเขาใน LINE แอดได้เลย เพราะว่าตอนที่เช็คอินเขาก็ให้ add ไลน์ไว้ เพื่อที่แบบโอเคเขามี full service ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มันเป็นทรงหน้าจั่วปะแบบเนี้ยสามเหลี่ยมอะเขาเรียกหน้าจั่วใช่ปะเข้ามาก็เจอเตียง เตียงเราก็นอนเห็นวิวได้เลย วิวริมน้ำกับภูเขา ดีอะ มีเก้าอี้นั่งตรงนี้อีก น่ารักน่ารัก เป็นคู่ ถ้าฝนตกตรงนี้ก็จะเป็นลายน้ำใช่ปะ ข้างหลังเตียงก่อนเลย เป็นแบบเป็นบาร์นั่งทำงานบาร์แล้วก็ทุกอย่างตรงนี้ complimentary ตรงนี้ใช้ได้หมดเลยเนาะ เขาบอกว่าในตู้เย็นกินได้หมดเลย โค้กน้ำเปล่า อ๋อ แล้วก็มีเค้กอยู่บานอฟฟี่หรอ ใช่ มีบานอฟฟี่2ถ้วย complimentary ของเขา แล้วก็มีชา มีกาแฟโกปิโก้ ทุกคน <laughs> ส่วนนี้เป็นกาแฟ drip เขาแนะนำให้เราทำในตอนเช้าเพราะมันจะได้ feel ที่ดีมาก นี่คือไฟฉุกเฉิน ถ้าไฟดับก็มันจะเปิด ตื่นมาเราจะเห็นวิวข้างหน้าเลยกับตา เต็มตา ช่วงนี้แดดไม่มีเลย มีแต่หมอก ข้างๆตรงนี้เป็น ตู้เสื้อผ้าจิ๋วเหรอ เขาเรียกว่าราวปะ อันนี้เป็นไฟฉาย เขาบอกโปรดระวังสัตว์เลื้อยคลานนะ ชิบหายแล้วปิดประตูก่อน กลัวที่สุดคือสัตว์เลื้อยคลาน เก้าอี้น่ารักน่ารัก อันนี้เป็น เสื้อคลุมค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ด้วยกัน ไม่มีอะไรตรงนี้มี slipper หรือเปล่า อันนี้ได้ อันนี้ slipper ในห้องของมูจิ ของมูจิจำได้ของมูจิ แล้วก็มาถึงห้องน้ำแล้วทุกคน ห้องน้ำนี่ก็ peak นะชอบ ส่วนนี้คือดิวชอบมาก เพราะว่ามันใหญ่เว้ย มันไม่อึดอัด ต่อให้อ่างอาบน้ำอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตามก็ยังมีโซน shower อยู่ดี เป็นแบบมีกระจกกั้นตรงนี้ แค่นี้ใช่ปะแล้วก็ชักโครก แล้วก็ อันนี้คืออ่างล้างหน้าค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่นั่งน้ำหนักไหม เฮ้ย เฮ้ย จอมันขึ้นยังไงอะ เฮ้ย ดูเห็นเปล่าเฮ้ย49เนี่ย น้ำหนักขึ้นอะ เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนว่าจะเป็นยังไงตอนเปิดไฟ ขอไปเก็บของก่อนแล้วก็อาจจะลงไปเดินเล่นน้ำในลำธาร เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินข้าวเย็นหมูกระทะ บ๊ายบาย เป็นไงหมูกระทะ feel ที่ดี ก็คือ หิว
หิว
ด้วยความที่ตอนแรกเรานั่งกินหมูกระทะกันอยู่หน้าวิลล่าของเราเองนะ แต่ว่าแบบ พายุเข้า <laughs> พายุเข้ากลางวงอ่ะ เขาเลยแก้ปัญหาโดยการที่มาเปิดวิลล่าเนี้ยให้เรานั่ง ซึ่งเราไม่ได้นอนวิลล่านี้หรอก แต่มันมีโต๊ะให้นั่งในร่มไง ดูแลดีจริงๆค่ะ Good morning ทุกคน ตอนนี้เรากำลังกินอาหารเช้า หน้าสดแบบธรรมชาติ เพราะว่าเข้าธีมธรรมชาติหน่อย อาหารเช้าของเราวันนี้มีข้าวต้มค่ะ นี่จะกินข้าวต้มก่อน ใส่กระเทียมไปให้หมดเลย มีข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับ แล้วก็ไข่ตุ๋น น่ารักจ้ะ แล้วขนมจีบอันนี้ แล้วก็มี American breakfast ด้วย กระปุกกระปิก ไม่รู้จะกินหมดไหมอ่ะ แต่จะกินทุกอย่าง ตอนนี้เราอยู่ในเทศบาลตำบลบ่อเกลือใต้ จริงๆมันก็คือบ่อเกลือแหละทุกคน เป็นหมู่บ้านบ่อเกลือหมู่บ้านเล็กๆของชาวน่าน <laughs> ชาวบ่อเกลือ <laughs> เรียกไม่ถูก เนี่ยเราจะมาดูบ่อเกลือกัน มาดูวิธีการทำเกลือแบบ คนบนภูเขา นี่คืออันซีนมากคือครั้งแรก ปลากินกล้วย ให้หนึ่งจึง หุยมันกินจริงว่ะ แล้วปลาเต็มเลยอ่ะ ใจเย็นดิ มันเยอะ ทุกคนเรายังไม่ทันไปถึงเกลือ ยังไม่ทันไปถึงบ่อเกลือค่ะ เราแวะมาให้อาหารปลาก่อน เพราะเราเห็นสะพาน มีลำธารตื้นมากๆ เดินได้ แล้วก็มีปลาแบบปลาน้ำตื้นนะทุกคน อาหารปลาที่เป็นผักสดกับกล้วยค่ะ กล้วยดิบ กล้วยดิบที่นิ่มแล้ว พร้อมเปลือก ปลากินหมดเลย อาหารโปรดปลา เพิ่งเคยเห็นปลากินกล้วยก็ครั้งนี้แหละ ปกติเขาจะให้อาหารเม็ดกัน ปลาที่นี่เป็นมังสวิรัติทุกคน กินแต่ปลากับกล้วย เฮ้ย ปลากินปลาแม่กินกับผักกับกล้วย <laughs> มังจะกินปลาได้ยังไงอ่ะ น้ำใสมากเลยอ่ะ มีโคลนแต่ยังเห็นว่ามันใสอ่ะ เกลือ น้ำเค็ม น้ำเค็ม มันลึกมาก คือตกลงไปขึ้นไม่ได้อะ แต่มันมองเห็นแต่มันลึกอะ เขาต้องตักน้ำจากตรงนี้ไปต้มเกลือแหละ เราไปถามคนทำมาแล้ว เนี่ย น้ำในบ่อเนี้ย ไปต้มเกลือ ข้างในนี้เป็นที่ทำเกลือ ซึ่งทุกวันนี้เขาน่าจะยังทำอยู่ คนมันร้อนข้างล่างเป็นไฟ มันต้องต้มเหรอจ๊ะ แสบตา โทษนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะตรงนี้
ต้มเกลือค่ะ
ต้มใช่ไหม ที่อยู่ข้างบนคือต้มเสร็จแล้วเหรอคะ
ต้มเสร็จแล้ว
ก็คือต้องตักขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ไว้ข้างบน 6 ชั่วโมง เขาต้องต้ม 6 ชั่วโมงจนน้ำที่เห็นตรงเนี้ยมันหมดอ่ะ มันเหิดระเหือดระหายใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไร ระเหิด ระเหย จนเหลือแต่เกลือ 6 ชั่วโมงทุกคน จนขึ้นมาบนนี้แล้วก็ตากอีกให้แห้ง นี่คือวิธีทำเกลือของคน บนภูเขา ตื่นเต้น ดอกเกลือขาวมาก นี่ขาวมาก ดอกเกลือ ขาวมาก นี่แหละ คนบนเขาก็ทำเกลือกันแบบนี้ แบบ คือเขาต้องกินเกลือ ไม่งั้นเขาจะขาดไอโอดีน แต่เกลือมันไม่ได้ทำอาหารได้แค่อย่างเดียวนะทุกคน มันอาบน้ำขัดตัวแปรงฟันได้หมดเลยเว้ย มันสามารถใช้เกลือแปรงฟันขัดตัวอาบน้ำ คือครบอะ จริงๆเกลือก็สำคัญนะ เขาก็เลยทำบ่อเกลือกัน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารักมากอะ แล้วเราก็ไปดูบ่อเกลือมาแล้ว บ่อเกลือที่เขาทำจริงๆ แล้วเราก็ได้ของที่ทำจากบ่อเกลือมา แบบออร์แกนิกทุกอย่างเลยเว้ย เนี่ยสครับหน้า สครับปาก แล้วก็ aroma oil หอมมาก แล้วก็ได้ดอกเกลือมาด้วย เราได้ดอกเกลือมาฝากแม่ เอาให้แม่ทำอาหาร ทุกคนเราไปถามประวัติป้าที่ขายข้าวโพด อบเนยมาเลยเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆบ่อเกลือตรงเนี้ยในหมู่บ้านเนี้ยมันมีอยู่2ที่เป็นบ่อที่ใครก็ได้ในหมู่บ้านนะจะมาตักเกลือเมื่อไหร่ก็ได้มาเลยเพราะมันไม่มีเจ้าของมันเป็นแบบมรดกของหมู่บ้านนะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะย้อนไป600ปีก่อนแล้วกันเพราะบ่อเนี้ยมันมีอายุ600ปีเนาะเขามีนายพรานที่ล่าสัตว์อ่ะเขามาเจอสัตว์กินน้ำตรงนี้เขารู้ว่าตรงเนี้ยเอ้ยทำไมมันมีน้ำสัตว์มากินน้ำพอเขาชิมปุ๊บมันเป็นน้ำเค็ม เขาเลยโอเคเขาก็เลยรู้ที่ที่สำหรับทำเกลือแหละ ว่าเอาน้ำเค็มเนี้ยไปต้มให้เป็นเกลือได้ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านดอกเกลือเอ้ยหมู่บ้านบ่อเกลือ <laughs> แก้หน่อย ไปเราจะ bye bye บ่อเกลือแล้วนะทุกคนเพื่อที่จะไป1715ต่อบนดอยภูคา ไปดูวิวเฉยๆแล้วก็ลงเมือง ทุกคนตอนนี้เราอยู่บน1715แล้วค่ะ คือตอนนี้เราแยกไม่ถูกว่าเราอยู่ในเมฆหรือเราอยู่กับฝน แต่เอาง่ายคือมีเมฆและหมอกและฝนพร้อมกัน ครั้งแรกที่เรามามันเป็น feel แบบ แดดจ้าเลย ถ่ายรูปกับโยอะถ้ากลับไปดูรูปแรก insert แดดจ้า ส่วนตอนนี้ฝนตก หมอกเต็มข้างหลังคือไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ อยู่แต่ในก้อนเมฆ 1715 เนี่ย เลขเนี้ยมันคือความสูง สูงจากระดับน้ำทะเลตรงเนี้ย 1,715 เมตร อยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยภูคา จริงๆที่เราเห็นตรงนั้นน่ะขาวๆนั่นน่ะ มันควรจะเป็นภูเขา หุบเขาภูเขาแบบเต็มไปหมด แต่ตอนเนี้ย ฝนด้วย <laughs> หนาวด้วย เอ้ยแต่มูดมันก็ดีอยู่ เออเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอะง่าย เดี๋ยวเรารีบมูฟจากตรงเนี้ยเพื่อลงข้างล่างแล้วเพราะว่ากลัวฝนมันหนัก จริงๆทริปน่านก็ใกล้จะจบลงเต็มทีแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปอีกนิดนึง ไปต่ออีกนิดนึงเนาะ หนาว
เออ
สี่โต๊ะแต่มีอาหารทุก ทุกทุก ทุกภาคก็บอกไม่ถูก ทุกประเทศ เออ
ทุกประเทศนานาชาติ
เนี่ย ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
แกงกะหรี่เออ
นึกว่าอยู่ food court
food court มันอะ
เหมือนเดินไปจิ้มคนละร้าน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมหวานป้านิ่มนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเราตั้งใจแบบปักไว้เลยว่าโอเคเราต้องมาให้ได้ เพราะว่าได้ยินว่าร้านนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากว่าขนมหวานเขาอร่อยมาก ป้านิ่มทำอร่อย แล้วป้านิ่มก็เปิดดึกด้วยนะ เปิดถึง 3 ทุ่มครึ่งเลย ตอนนี้โยกำลังจัดการอยู่ว่าเอาอะไรบ้าง ส่วนดิวสั่ง ข้าวเหนียวมะม่วงไอติมข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ รู้สึกเจอของหวานแล้วตื่นเลย ก่อนหน้านี้ง่วงง่วง กินข้าวก็ยังง่วงอยู่ พอจะได้กินร้านอาหารของร้านขนมหวานของป้านิ่ม พอจะได้กินร้านขนมหวานของป้านิ่มก็คือ พอจะได้กินนะ พอจะได้กินร้านขนมหวานของป้านิ่มก็คือแบบ happy เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราสั่งมีหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินน่านนครค่ะ ชื่อเต็มๆ ท่าอากาศยานน่านนคร ขอประกาศว่า
อยู่ดีๆก็อยากเล่น อารมณ์โคตรเหวี่ยงอ่ะ อ๋อ
ตอนนี้เรามาส่งเพื่อนที่สนามบิน เพื่อนกลับกรุงเทพส่วนเราขับรถกลับ
เออ
แต่ว่าคืนนี้เราจะรับแวะพิษโลกก่อน แวะนอน เพื่อนกับน้องกลับกรุงเทพไฟอะไรก็ไม่รู้อะแต่บิน
เฮ้ยอย่าพูดชื่อสายการบิน
ตืดตืดตืด
สายการบินนี้มันทำไม
delay flight เพื่อน delay ไปชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งนี่ยังดีนะ ปกติแล้วมันมากกว่านั้นใช่ปะ
มันโดนจับ
สรุปเมืองน่านเป็นเมืองกล้วย
ตลก
น้องซื้อกล้วยมาจากบ่อเกลือประมาณ10 แพ็คได้อะ กล้วยตากกล้วยฉาบกล้วยแห้งกล้วยอะไรมาหมด กล้วยแล้วกล้วยถังแตกไอเบรกแตก
เจอกันนะ
bye bye เพื่อน
เออ
เจอกันใหม่
thank you
เดินทางดี
แล้วมาเที่ยวใหม่นะเพื่อน
ได้ ได้เลย
ง่วง
ๆสนามบินน่านเป็นยังไง
สวยดีเล็กๆน่ารักน่ารักกระปุกกระปิกเป็นกระจกรอบด้านอะ
ใช่ไหม
เป็นแบบติดกระจกรอบด้านเลย แล้วก็เป็นรันเวย์ที่แบบติดถนนนะคะ เราสมมติเราขับรถติดถนนใช่ปะถนนใหญ่รันเวย์ข้างๆเลย สนามบิน ออกเข้าจากถนนใหญ่ได้เลย ไม่ต้องเข้าซอกเข้าซอยอะไร เหมือนสนามบินจังหวัดอื่น ป่าเราต้องไปถนนคนเดินต่อแล้วเพราะเพื่อนก็รออยู่ เพื่อนนำแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มมาให้ เสร็จแล้วเราค่อยลงไปพิษโลกต่อ ยังยิงยาวเลย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ ง่วงง่วงง่วงอ่องอ่ะ โยจ๋าต้องห้ามง่วงนะ
ได้
เฮ้ยขอเข้าห้องน้ำก่อน ของกินเยอะมากแม่ หอมมากไส้อั่วทอด คือตอนนี้อิ่มมากกินไม่ไหวอ่ะข้าวแต่นน้ำแตงโม ข้าวแต่นน้ำแตงโมซูชิก็มา โอ้ my god
อุ้ยข้าวนึ่ง
ทุกคน บอกตรงว่า ตลาดถนนคนเดินเมืองน่านเขาเรียกว่าอะไรนะถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านนะคะของเยอะมากเสียดายที่เรามีเวลามาเดินแค่นี้อ่ะเพราะเราแบบแทบจะไม่ได้มองร้านอื่นเลยเพ
ละลานตามาก
ราะมันละลานตาแล้วมันทรมานถ้าเรามองแล้วอยากอ่ะทั้งที่เราอิ่มแล้วอ่ะ ครั้งหน้ามาอีกก็คิดว่าจะได้เจออะไรแบบนี้อีกแล้วเราก็จะกินเฉพาะแบบเฉพาะเนี่ยเลยถนนคนเดินเนี่ยซื้อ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 แล้วไปนั่งกินในขันโตก ทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยทุกคนหอมมากใครมีโอกาสมาเที่ยวน่านอ่ะต้องล็อกวันไว้นะศุกร์เสาร์ ว่าให้อยู่ในเมืองแล้วก็เดินถนนคนเดินคือแบบมันดีมากต้องมาลองดู เฮ้ยมัวแต่มองของกิน ถือกล้องดีๆ <laughs> นั่นแหละทุกคนประทับใจครั้งที่2ก็ยังประทับใจเมืองน่านนะคะ ทั้งที่วันทั้งที่คลิปเนี้ยเอ้ยทั้งที่คลิปเอ้ยทั้งที่ทริปโอ๊ย ทั้งที่ทริปเนี้ยเราเจอฝนเราดูดาวได้ไม่เต็มฟ้าแต่ว่าเราก็ยังประทับใจเว้ย ไม่รู้ทำไมวะมันมีดีอะไรวะ ทุกคนถ้าชีวิตนี้มีโอกาสหาเวลามาเที่ยวเมืองน่านค่ะ มันดีมากขับรถมาด้วยนะหรือไม่ต้องขับรถมาก็ได้นั่งเครื่องมาลงแล้วก็เช่ารถขับ มาสัก5 วัน 4 คืนอย่างเงี้ยทุกคนเอาให้แบบ เอาให้อิ่มไปเลยทุกคนเราจะบ๊ายบายจริงๆแล้วนะ เราจะบ๊ายบายน่านอย่างเป็นทางการ เราเจอกันใหม่นะน่านไว้เจอกันใหม่ เมื่อน่านต้องการเรา มาใหม่แน่นอนครั้งที่3ครั้งที่4บาย ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อว่า Barrel ค่ะทุกคน BAREL คาเฟ่ชื่อ Barrel ซึ่งไม่รู้ว่า แปลว่าอะไรและเป็นภาษาอะไร มีคำแปลปะ แต่คาเฟ่เนี้ยมีเอกลักษณ์คือเขาเนรมิตในเวิร์กเนี้ยให้เป็นมีความเป็นญี่ปุ่น ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นก็มาที่นี่ได้ เป็นญี่ปุ่น 2 3 4 5 ได้หมดเลย เพราะว่ามีเกมให้เล่น มีแบบิกที่มาจากญี่ปุ่นของแท้ด้วย ชินจังกับคุริโกะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ต้นเมเปิลปลอม บรรยากาศคาเฟ่ที่นี่ร่มรื่นมาก แล้วก็พื้นที่กว้างขวางมาก คนมาเที่ยวคือน่าจะมีที่นั่งพอ อยู่ต้องรีบดูดชาเขียวหน่อยเพราะว่ามันจะละลายแล้วมันจะจืด เป็นชาเขียวญี่ปุ่นอะดูออก จริงๆมันอาจจะมาจากเชียงรายก็ได้นะ ถ้าใครมาพิษโลกค่ะ อย่าลืมแวะร้านนี้ เพราะว่ามันดีจริงๆ ดีขอชิมได้ปะเดอร์ตี้ เข้มมาก อร่อยอ่ะ ร้านนี้นะคะ ร้านบาเรลอยู่ในซอยที่เป็นซอยอะไรไม่รู้ปักใน Google Map มา แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพิษณุโลกเว้ย เซ็นทรัลพิษณุโลกจะอยู่ตรงข้าม ข้ามถนนใหญ่มา เข้าซอยนี้ก็จะเจอร้านนี้ เดี๋ยวให้โยแปะร้านไว้ตรงนี้ ปิ้ง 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 ตรงนี้ เดี๋ยวให้โยแปะร้านไว้ตรงนี้ โอเคปะ <laughs> ขำอะไรอ่ะ โยจ๋าชอบขำนิวอ่ะ นิวก็พูดจาปกติปะวะ นิวก็เป็นคนปกติเหมือนทั่วคนทั่วไป มีมานั่งโยกเยกด้วย โยจ๋าอินเสิร์ต ไปยัง
เดี๋ยวให้ดิวไปนั่ง
เฮ้ย ไม่นั่ง
เฮ้ย ไม่นั่ง
ทุกคนเรากำลังจะจบทริปนี้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ทริปนี้โคตรยาวนาน ยาวนานจริง แบบตั้งแต่สมุยอะทุกคน ย้อนกลับไปวันศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่ 18 เรานั่งเครื่องไปสมุย เราอยู่สมุยวันที่ 19 เรากลับจากสมุยวันที่ 20 เรานั่งเครื่องลงกลับกรุงเทพ เราออกจากกรุงเทพวันที่ 20 ตอนเย็น ขับมานครสวรรค์ ขับมานครสวรรค์ นครสวรรค์เสร็จแล้วมาแวะพิษโลก แล้วก็ตรงไปถึงน่าน แล้วเราก็อยู่น่าน 5 วันกลับมาพิษโลก แล้วเราก็จะกำลังจะกลับกรุงเทพแหละ ยาวนานจริงๆนะ ยาวนานแบบไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลยอะรู้สึกคิดถึงบ้าน <laughs> มันยาวนานมากอะ แล้วรู้สึกว่าคงพักอีกสักแป๊บหนึ่งเลยค่อยอยากเที่ยวอีก ไม่รู้ทริปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่า อีกไม่นานแหละ เดี๋ยวก็ต้องโหยหาการเที่ยวอีกอยู่ดี ถ้าอยู่บ้านสักแป๊บหนึ่งก็เบื่อละ ทุกคนเราจะปิดคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ทริปนี้ก็จบลงอย่าง หนักหน่วง นะความหนักหน่วงนั้นยังมีความสมบูรณ์แบบอยู่ เพราะว่าสนุก สนุกมาก ยาวนานมาก แล้วก็ยังอยากมาเที่ยวต่อเรื่อยๆ ประเทศไทยมีน่าเที่ยวมีที่น่าเที่ยวเยอะมาก ทุกภาคมีที่น่าเที่ยวเยอะมากจริงๆทุกคน บางจังหวัดเล็กๆก็มีที่น่าเที่ยวเหมือนกันนะ เนี่ยเราผ่านสุโขทัยมาเราอยากจะไปเที่ยวสุโขทัยด้วย เพราะเราไม่เคยไป เดี๋ยวเราต้องหาเวลาไปเที่ยวสุโขทัยต่อแหละ ทุกคนอันเนี้ยเป็นทริปแรกที่เราตั้งใจทำ vlog กัน เป็นทริปที่ยาวนานมากๆ ใช้เวลา 9 วันเลย ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญเสียงไก่นะ <laughs> มันเป็นทริปแรกที่ยาวนานมาก 9 วันที่เราตั้งใจทำ vlog แต่มันอาจจะออกมาได้ไม่ดีหรอก เพราะว่าเราเป็นมือใหม่มากๆเว้ย จริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะเที่ยวกันมานานมากๆแล้ว แล้วเวลาเราเที่ยวต่างจังหวัดแต่ละที่อ่ะ เราก็จะเที่ยวยาวๆประมาณนั้นแหละ เราจะใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งเลย ขับรถมา ขับไปหลายๆจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเที่ยวในทริปทริปหนึ่ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่เราตั้งใจทำ vlog อยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ติชมได้นะคะ ทริปนี้ก็ปิดลงแหละ ต้องบ๊ายบายทุกคนจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย